หลังจากที่พระเอกและนางเอกต่างคืนของรักที่ติดตัวให้กันไปนะครับทั้งคู่ก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้กันแล้วก็กำลังจะจูบกันพระเอกก็พูดขึ้นมานะครับว่านี่คือสิ่งที่ทำในฐานะหุ้นส่วนหรือเปล่านางเอกก็ได้สติขึ้นมาครับแล้วก็ถอยหน้าออกมาจากพระเอกพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรให้คุณเสียใจอีกนางเอกก็ได้ขอบคุณพระเอกแล้วต่างคนก็ต่างบอกราตรีสวัสดิ์แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไปครับนางเอกนั้นก็ใจฟูแล้วก็ดีใจอย่างมากที่ได้กลับมามีช่วงเวลาแห่งความสุขกับพระเอกแบบนี้อีกครั้งส่วนทางด้านเอมเร่กับไลลาก็เตรียมบอกพ่อของเธอครับว่าพวกเธอตัดสินใจจะลาออกจากงานแล้วแต่ว่าตอนนี้แม่ของเธอก็ขาหักเข้าโรงพยาบาลพอดีครับก็เลยเหลือแค่พ่ออยู่คนเดียวเอมเร่กับไลลาก็เลยตัดสินใจรวบรวมความกล้าแล้วก็ไปบอกพ่อครับและเมื่อพ่อของเธอได้ยินแบบนั้นก็เป็นลมล้มไปซะอย่างนั้นเอมเร่กับไลลาก็เลยรีบพาพ่อเข้าไปในบ้านแล้วก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าพวกเขาตัดสินใจจะเริ่มธุรกิจด้วยกันซึ่งในที่สุดแล้วพ่อของเธอก็เข้าใจนะครับที่ทั้งคู่จะลาออกจากงานมาทำธุรกิจด้วยกันในครั้งนี้และในทางด้านยีกิจเขาก็ได้ไปพาชายคนนั้นมาเจอกับจาเมาครับซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าอาดายีกิจก็ได้เสนอให้อาดาเนี่ยยื่นฟ้องครีมของนางเอกว่าเป็นสาเหตุทำให้เขาแพ้แล้วยีกิจก็จะให้เงินจำนวนมากกับอาดาด้วยซึ่งอาดาก็เป็นคนว่างงานอยู่ตอนนี้เขาก็เลยตอบรับข้อเสนอโดยที่เขาไม่ลังเลนะครับและก่อนที่อาดาจะกลับยีกิจก็ได้ย้ำนะครับว่าถ้าเกิดเปิดปากหลุดออกไปว่ายีกิจมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้อาดาจะต้องถูกเก็บอย่างแน่นอนจากนั้นในเช้าวันต่อมาบูรุตก็รีบเดินมาบอกครับว่าตอนนี้มีคนร้องเรียนว่าแพ้ครีมของนางเอกนางเอกกับพวกเดเรนก็ตกใจมากครับพระเอกก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นก่อนและเขาจะไปตรวจสอบในเรื่องนี้พระเอกก็เลยถามบูรุตครับว่าใครเป็นคนร้องเรียนบูรุตก็บอกว่าชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอาดาแต่ว่าบูรุตเองก็ไม่รู้จักพระเอกก็เลยฝากให้บูรุตช่วยดูนางเอกเอาไว้ก่อนครับและเดี๋ยวเขาจะไปสืบในเรื่องนี้เองซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ไปหาเมริบันครับแล้วก็ให้เมริบันไปเจอกับอาดากับเขาและเมื่อไปถึงเมริบันกับพระเอกก็ได้เจอกับอาดาครับและก็เลยไปถามเขาว่าเกิดอาการแพ้จากครีมจริงๆหรอและอาดาที่เริ่มรู้สึกว่าเขากำลังโดนถามในเรื่องที่บอกไม่ได้เขาก็เลยไม่ยอมปริปากใดๆครับแล้วก็เดินหนีออกไปทันทีและเมริบันก็เลยบอกกับพระเอกครับว่าอาดาไม่น่าจะมีทนายส่วนตัวนะเพราะว่าเขาก็เป็นคนว่างงานอยู่ตอนนี้แต่ว่าพระเอกนั้นก็รู้สึกได้ครับว่ามันจะต้องมีลับลมคมในอะไรที่มากกว่าที่เขาเห็นอย่างแน่นอนส่วนทางด้านเอมเร่กับไลลานั้นก็ได้ไปเช่าอาคารเพื่อเริ่มธุรกิจด้วยกันครับแต่ว่าตอนนั้นไลลาก็เป็นห่วงพ่อเพราะว่าเมื่อแม่ของเธอไม่อยู่ก็ไม่มีคนทำอาหารให้พ่อของเธอก็เลยกินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์จนในตอนเช้าเนี่ยเธอก็ได้พาพ่อไปตรวจร่างกายครับแล้วก็พบว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงเอมเร่ก็เลยโทรไปหาอาซิสและก็เล่านะครับว่าตอนนี้พ่อนางเอกกำลังมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเขาอยากจะให้พ่อนางเอกไปอยู่ที่ฟาร์มเพื่อจะได้เจออากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยอาซิสได้ยินก็ตอบตกลงอย่างเต็มใจครับไลลาก็เลยสบายใจขึ้นในเรื่องนี้และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่ฟาร์มครับแล้วก็ให้บูรุช่วยสืบดูให้หน่อยว่าใครเป็นทนายในการยื่นฟ้องในครั้งนี้ส่วนยีกิตตอนนี้เขาก็กำลังนั่งคุยอยู่กับฮูมา และฮูมานั้นก็เริ่มคิดนะครับว่ายีกิจกำลังถลำลึกและก็น่าจะทำอะไรร้ายแรงเกินกว่าที่เธอต้องการแล้วเธอนั้นกลัวว่ามันจะส่งผลอันตรายต่อพระเอกก็เลยบอกให้ยีกิจเนี่ยค่อยๆถอนตัวออกมาครับและก็ค่อยหาทางพิชิตใจนางเอกใหม่แต่ว่ายีกิจนั้นก็ไม่ยอมฮูมาก็เลยบอกให้ยีกิจเนี่ยยอมแพ้ซะเถอะในเมื่อยีกิจได้เห็นแล้วว่าเวลาผ่านไปหนึ่งปีมันก็ไม่ได้ทำให้พระเอกกับนางเอกเลิกรักกันเลยแม้แต่น้อยแต่ว่ายีกิจนั้นก็ไม่ฟังครับและก็ยังดำเนินตามแผนต่อไปทำเอาฮูมานั้นก็เริ่มกลัวเหมือนกันครับว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีขึ้นหรือเปล่าจากนั้นทางด้านไลลาก็ได้โทรหานางเอกครับและเอมเล่ก็ได้โทรหาพระเอกเหมือนกันทั้งคู่ก็เลยบอกกับพระเอกนางเอกนะครับว่าตอนนี้พวกเขาลาออกจากงานแล้วนางเอกกับพระเอกได้ยินก็ตกใจมากแล้วก็รีบไปหาทั้งคู่ซึ่งเมื่อพระเอกได้เจอกับเอมเล่เอมเล่ก็บอกนะครับว่าเขาลาออกจากงานแล้วก็มาเริ่มธุรกิจเกี่ยวกับเพลงกับไลลาแล้วในตอนนี้พระเอกก็เลยรู้สึกเป็นห่วงแต่ว่าเอมเล่ก็บอกนะครับว่าเขาได้ตัดสินใจดีแล้วล่ะและเขาคิดว่ามันไปได้สวยแน่ๆส่วนทางด้านนางเอกก็ได้ไปหาไลลาเหมือนกันครับและไลลาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังนางเอกก็เลยแสดงความยินดีด้วยแล้วเธอก็คิดว่าไลลาเนี่ยน่าจะเหมาะกับการร้องเพลงมากๆตัดภาพกลับไปที่พ่อนางเอกครับเมลีบันก็ได้โทรหาพ่อนางเอกพอดีแล้วก็ชวนให้เขามาเที่ยวที่ฟาร์มโดยเธอก็ได้เตรียมอาหารเอาไว้ด้วยพ่อนางเอกที่ไม่ได้กินอาหารดีๆมานานก็เลยสนใจครับแล้วก็ตอบตกลงจะไปที่ฟาร์มในทันทีจากนั้นทางด้านพระเอกกับเอมเร่ก็เดินมาหานางเอกกับไลลาครับทั้งสี่คนก็เลยได้นั่งคุยกันพระเอกก็เลยเสนอไปนะครับว่าในเมื่อตอนนี้กับไลลาเปิดบริษัทดนตรีแล้วพวกเขาก็กำลังหาคนทำเพลงในโฆษณาตัวใหม่อยู่ด้วยเขาก็เลยอยากจะให้เอมเร่กับไลลาเนี่ยช่วยทำดนตรีให้หน่อยเอมเร่กับไลลาก็เลยดีใจมากครับที่พวกเขาได้งานแรกมาแล้วแล้วก็เลยขอบคุณพระเอกกับนางเอกซึ่งหลังจากนั้นไลลาก็ได้บอกกับนางเอกครับว่าตอนนี้พ่อของเธอสุขภาพไม่ค่อยดีนะนางเอกได้ยินก็ตกใจมากก็เลยรีบไปเยี่ยมพ่อที่ร้านและเมื่อนางเอกมาถึงก็เลยถามพ่อนะครับว่าเป็นยังไงบ้างพ่อของเธอนั้นก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกยังสบายดีไม่ต้องห่วงซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินตามนางเอกมาพอดีครับแล้วก็ได้ทักทายพ่อนางเอกก่อนที่จะลาจากกันไปโดยพ่อนางเอกนั้นก็ยังไม่ค่อยพอใจนะครับที่เห็นพระเอกเขาก็เลยถามนางเอกว่าเธอโอเคเหรอที่พระเอกอยู่ใกล้แบบนี้นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วพระเอกอยู่ที่ฟาร์มก็เหมือนว่าเป็นเพื่อนบ้านของเธอคนนึงเท่านั้นพ่อนางเอกก็เลยสบายใจครับที่นางเอกคิดได้แบบนี้ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ขอตัวกลับต่อมาเอมเล่กับไลลาก็ไปที่สตูดิโอแห่งหนึ่งครับที่เอมเร่รู้จักเพราะว่าตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีห้องอัดเสียงและเมื่อไปถึงเอมเร่กับไลลาก็เจอกับเฟร็ดซึ่งมันก็ดันบังเอิญโลกกลมมากครับที่ไลลากับเฟร็ดเนี่ยเป็นเพื่อนกันในตอนเด็กแถมเฟร็ดก็ยังเป็นคนสอนไลลาให้เล่นดนตรีด้วยพวกเขาก็เลยนั่งคุยกันอย่างสนิทสนมและก็ปรึกษาเรื่องการทำเพลงกันนะครับจนสุดท้ายแล้วเอมเร่กับไลลาก็เลยตัดสินใจง่ายๆเลยครับว่าจะอัดเสียงกันที่สตูดิโอของเฟร็ดนี่แหละต่อมาพระเอกกับนางเอกก็ได้กลับไปที่ฟาร์มครับและบูรุตก็ได้มารายงานเรื่องของอาดาให้ทุกคนฟังว่าเขาได้สืบดูแล้วแล้วก็พบว่าอาดาเนี่ยมีทนายจริงๆซึ่งทนายคนนั้นก็คือทนายของจามาลนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับและก็เลยสงสัยว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้กันได้ยังไง เดเรนก็เลยบอกว่ามันอาจจะแค่บังเอิญใช้ทนายคนเดียวกันก็ได้พระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าไม่เป็นไรเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยสืบดูอีกทีก็แล้วกันแล้วหลังจากนั้นพ่อนางเอกก็ได้มาถึงฟาร์มพอดีครับเมริบันกับอาซิกก็เลยเข้าไปต้อนรับซึ่งพ่อนางเอกนั้นก็หวังนะครับว่าเขาจะได้กินอาหารฝีมือของเมริบันให้เต็มที่เพราะว่าในตอนนี้เองเขาก็รู้สึกหิวแล้วด้วยแต่ว่าอาซิสกับเมริบันก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังกินไม่ได้อาซิสได้บอกครับว่าจะต้องออกไปเดินเล่นก่อนสักหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะให้ระบบเผาผลาญทำงานได้เต็มที่ซึ่งพ่อนางเอกนั้นก็ไม่อยากจะไปเดินครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนเมริบันกับอาซิสเกลี้ยกล่อมจนยอมในที่สุดซึ่งเมื่อออกไปเดินได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นแหละครับเขานั้นก็มีอาการเหนื่อยหอบเมริบันกับอาซิสก็เลยพยายามกระตุ้นให้พ่อของนางเอกเดินให้จบจนในที่สุดเขาก็เดินจนครบระยะแล้วก็ได้เวลากลับไปกินข้าวพ่อนางเอกนั้นก็ดีใจมากครับที่จะได้กินข้าวแล้วเขาก็เลยรีบวิ่งกลับไปด้วยความหิวแต่เมื่อไปถึงกลับพบนะครับว่าอาหารที่มีเนี่ยมันมีแต่ผักทั้งนั้นทำเอาเขานั้นก็เซ็งไปเลยครับเพราะเขานั้นก็คิดนะครับว่าจะได้เจออาหารที่มันมีเนื้อสัตว์แล้วก็เลิศหรูกว่าผักนี้ซะอีกต่อมาพระเอกกับนางเอกก็แต่งตัวหล่อเลยครับเพื่อจะไปที่ผับแห่งหนึ่งโดยเอมเร่กับไลลาก็ได้รับคำเชิญจากเฟรดให้ไปดูดนตรีสดที่นั่นพวกเขาก็เลยชวนพระเอกกับนางเอกไปด้วยครับและพระเอกกับนางเอกก็เลยแต่งตัวสวยหล่อจนเอมเร่กับไลลาก็ถึงกับประหลาดใจด้วยซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็นั่งคุยกันนะครับและทางเฟรดก็ได้เชิญไลลาขึ้นไปร้องเพลงแจมด้วยไลลานั้นก็เขินครับแล้วก็อายที่จะขึ้นไปร้องแต่ว่านางเอกกับเอมเร่ก็เชียร์ให้ไลลาขึ้นไปร้องเพลงจนได้ซึ่งไลลาก็ได้โชว์พลังเสียงที่สวยงามของเธอจนทำให้ทุกคนนั้นอึ้งไปเลยครับและก็ไม่เคยคิดกันมาก่อนว่าไลลาจะร้องเพลงได้เพราะขนาดนี้และเมื่อไลลาลงมาจากเวทีพระเอกกับนางเอกก็เอ่ยชมไม่ขาดปากแล้วหลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่ดีเจเปิดเพลงให้คนออกไปเต้นรำกันครับเอมเร่ก็ได้พาไลลาออกไปเต้นด้วยกันอย่างมีความสุขส่วนพระเอกกับนางเอกก็ยืนมองกันอยู่สักพักก่อนที่นางเอกจะตัดสินใจชวนพระเอกออกไปเต้นรำกับเธอครับซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยยิ้มดีใจอย่างมากแล้วทั้งคู่ก็ได้ออกไปเต้นรำด้วยกันในคืนนี้ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ใช้ช่วงเวลาที่เต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่นานเลยนะครับจนทางร้านก็ได้ปิดเพลงไปแล้วแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังเต้นรำกันอยู่เป็นคู่สุดท้ายไลลาก็เลยเดินมาบอกนะครับว่าพวกเขาควรจะกลับได้แล้วนะและในระหว่างที่เดินกลับด้วยกันเอมเล่กับไลลาก็ชวนพระเอกกับนางเอกมาค้างที่บ้านกันก่อนเพราะว่าตอนนี้พ่อของนางเอกก็ไม่อยู่และพระเอกกับนางเอกก็ดื่มเยอะมากแล้วกว่าจะถึงฟาร์มก็คงอีกนานด้วยพระเอกกับนางเอกก็เลยตกลงตามนั้นและเมื่อกลับมาถึงบ้านครับพระเอกก็ได้เข้าไปอาบน้ำส่วนนางเอกก็ได้เข้าไปนอนในห้องของเธอครับและพระเอกนั้นก็นอนที่โซฟาด้านนอกจนเวลาผ่านไปได้สักพักพระเอกก็ได้มาเคาะประตูห้องนางเอกแล้วก็บอกนะครับว่าเขาไม่ชินกับการนอนโซฟามันไม่ค่อยสบายตัวเลยนางเอกก็เลยหลุดปากไปนะครับว่าถ้างั้นเนี่ยคุณนอนในห้องกับฉันก็ได้นะพระเอกก็เลยตอบตกลงทันทีโดยไม่รีรอครับแล้วก็รีบขึ้นไปนอนบนเตียงกับนางเอกซึ่งในตอนแรกนางเอกก็งงครับแล้วก็เขินนิดหน่อยที่จะนอนกับพระเอกแบบนี้แต่ว่าเธอนั้นก็พยายามข่มใจนะครับว่ามันไม่มีอะไรหรอกซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละครับทั้งคู่ได้นอนหลับไป จนในเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ตื่นขึ้นมาก่อนแล้วก็ได้แอบมองนางเอกที่หลับอยู่ก่อนที่นางเอกจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็พบว่าเธอได้อยู่ในอ้อมกอดของพระเอกไปซะแล้วนางเอกนั้นก็ทำหน้าเหมือนตกใจแต่ว่าสุดท้ายเธอก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจแล้วก็ความสุขครับแล้วก็ลุกขึ้นไปทำอาหารเช้าให้กับพระเอกและหลังจากนั้นเมื่อพระเอกกับนางเอกกลับไปที่ฟาร์มด้วยกันนะครับระหว่างนั้นยีกิก็ได้มาที่นี่ด้วยแต่ว่าตอนลงจากรถเขาดันทำไม้เท้าของเขาหลุดมือลงไปใต้ท้องรถของพระเอกยีกิก็เลยก้มไปเก็บไม้เท้าของเขาครับซึ่งฮูมาก็ได้มาเห็นพอดีเธอก็เลยตกใจแล้วก็กลัวว่ายีกิจะแอบไปทำอะไรกับรถพระเอกหรือเปล่าเธอก็เลยถามยีกินะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ยีกิก็เลยบอกไปนะครับว่าเขาแค่เก็บไม้เท้าเท่านั้นแต่ว่าฮูมาในตอนนี้เธอกลับไม่ไว้ใจยีกิเท่าไหร่ครับซึ่งหลังจากนั้นฮูมาก็ได้เข้าไปหาพระเอกซึ่งยีกิก็ได้ตามมาด้วยครับยีกินั้นก็ขอคุยกับนางเอกเรื่องหนังสือเล่มใหม่แต่ว่านางเอกกลับบอกครับว่าตอนนี้ครีมของเธอกำลังโดนฟ้องร้องอยู่เธอจะขอเคลียร์เรื่องครีมให้เสร็จก่อนแล้วจะกลับไปทำหนังสือซึ่งทันใดนั้นเองบูรุก็เดินเข้ามาครับแล้วก็บอกว่าเขาพยายามติดต่อทนายที่สำนักงานแล้วแต่ว่าทนายคนนี้ก็ไม่ยอมมานางเอกก็เลยบอกไปครับว่าถ้าเกิดทนายไม่มาก็ไปหาจามาวเลยดีกว่าและเมื่อยีกิได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยรู้ทันทีครับว่าพวกนางเอกรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับจามาวด้วยซึ่งมันก็อาจจะสาวมาถึงตัวเขาได้ด้วยเช่นกันและหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ตัดสินใจครับว่าเธอจะไปหาจามาวในตอนนี้พระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเขาจะพาไปเองฮูมาได้ยินว่าพระเอกจะขับรถเธอก็เลยกลัวนะครับว่ายีกิตแอบไปทำอะไรรถพระเอกไว้หรือเปล่าเธอก็เลยขอไปด้วยซึ่งในระหว่างที่พระเอกขับรถอยู่ฮูมานั้นก็คอยสังเกตดูเหมือนกันครับว่ารถพระเอกจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเธอทำแม้กระทั่งให้พระเอกเนี่ยลงไปดูใต้ท้องรถแล้วก็ดูยางครับว่ามีอะไรผิดปกติไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกและในระหว่างทางฮูมาก็สังเกตนะครับในบทสนทนาระหว่างพระเอกกับนางเอกที่มันดูสนิทสนมและก็เป็นกันเองอย่างที่เธอไม่เคยเห็นพระเอกทำแบบนี้มาก่อนมันก็เลยทำให้ฮูมาเนี่ยเริ่มรู้สึกใจอ่อนแล้วก็ยอมรับนางเอกมากขึ้นโดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับและเมื่อไปถึงฮูมาก็ได้บอกนะครับว่าเดี๋ยวเธอจะนั่งแท็กซี่ไปต่อเองแล้วฮูมาก็ได้เข้าไปบอกลาพระเอกแถมยังเข้ามาหอมแก้มลานางเอกอีกทำเอานางเอกนั้นก็งงสุดๆครับเพราะว่าฮูมาเองก็ไม่เคยเข้ามาใกล้ชิดเธออย่างสนิทสนมแบบนี้มาก่อนซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้บุกเข้าไปหาจามาวที่ร้านแล้วก็ถามนะครับว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการฟ้องร้องนี้หรือเปล่าแต่ว่าจามาวก็ปฏิเสธว่าเขาไม่รู้เรื่องและไม่ว่าพระเอกกับนางเอกจะเค้นเท่าไหร่ครับจามาวก็ได้ปฏิเสธทุกอย่างพระเอกกับนางเอกก็เลยกลับไปที่รถแต่ว่านางเอกก็รู้สึกเอะใจอีกนิดครับเธอก็เลยเดินไปหาจามาวอีกครั้งซึ่งเมื่อเธอเดินไปคราวนี้เธอก็เลยแอบได้ยินจามาวคุยโทรศัพท์กับยีกิตว่ามีครีมอยู่ที่โกดังของเขานางเอกก็เลยรีบกลับมาบอกพระเอกครับแล้วก็ได้บอกกับพระเอกว่าเธอจะไปที่โกดังของจามาวเพื่อดูว่าจามาวแอบผลิตครีมที่เหมือนกับเธอจริงๆหรือเปล่า ซึ่งพระเอกนั้นก็เป็นห่วงนะครับว่ามันจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าโกดังของจามาลอยู่ที่ไหนแต่ว่าในระหว่างนั้นนางเอกก็บังเอิญเจอกับลุงที่รู้จักพอดีครับเธอก็เลยเข้าไปแกล้งถามจนได้รู้นะครับว่าโกดังของจามาลอยู่ที่ไหนนางเอกก็เลยชวนพระเอกไปที่นั่นและเมื่อไปถึงนางเอกก็บุกเข้าไปในโกดังเพียงคนเดียวเลยครับซึ่งพระเอกนั้นก็เป็นห่วงนางเอกมากก็เลยรีบตามเข้าไปด้วยและพระเอกก็ได้เตือนนางเอกครับว่าทำแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ถูกจับข้อหาบุกรุกได้เลยนะแต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่สนใจแล้วครับเธอต้องการแค่จะหาครีมให้เจอเท่านั้นและพระเอกกับนางเอกก็เลยรอจังหวะที่คนงานของจามาออกไปจนหมดแล้วก็เดินไปตามหาครีมในโกดังนั้นจนในที่สุดเขาก็เจอจนได้ครับและเมื่อนางเอกตรวจดูก็พบว่ามันเหมือนครีมของเธอเป๊ะพระเอกก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยเก็บมันไปสัก สองสาม กระปุกแล้วก็เอาไปตรวจสอบดูที่ฟาร์มอีกครั้งซึ่งหลังจากเก็บมาเสร็จทั้งคู่ก็เลยรีบออกจากโกดังครับก่อนที่จะโดนจับได้แต่เมื่อเปิดประตูออกมากลับพบนะครับว่าประตูโกดังมันถูกล็อกไปซะแล้วพระเอกก็เลยหาทางออกอื่นจนพบกับหน้าต่างบานหนึ่งครับและพระเอกก็เลยปีนออกไปก่อนแล้วก็จะรอรับนางเอกด้านนอกและทั้งคู่นั้นก็ออกมาจากโกดังได้แต่ว่าทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้รับโทรศัพท์จากนักสืบวาลแคนครับและเขานั้นก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เขาเจอยีกิตอยู่กับจามาลที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพระเอกก็เลยรีบบอกให้วาลแคนเนี่ยส่งที่อยู่มาเดี๋ยวนี้เขาจะรีบไปที่นั่นและก็บอกกับนางเอกว่าให้ไปด้วยกันกับเขาเขามีอะไรจะให้เธอดูด้วยซึ่งเมื่อไปถึงที่ร้านอาหารวาลแคนก็ให้รูปที่เขาแอบถ่ายยีกิกับจามาลที่เคยนัดพบกันครั้งก่อนหน้านี้ให้กับพระเอกดูครับและในระหว่างนั้นยีกิก็เห็นว่าพระเอกกับนางเอกมาที่นี่เขานั้นก็ตกใจมากและก็บอกให้จามาลเนี่ยทำตามที่เขาบอกแค่นั้นซึ่งเมื่อนางเอกเห็นว่ายีกิตอยู่กับจามาลเธอก็เลยสงสัยมากก็เลยรีบเดินเข้าไปหายีกิตนั้นก็เลยแสดงบทบาทว่าเขากำลังต่อว่าจามาลในเรื่องที่ผลิตครีมเลียนแบบนางเอกอยู่แล้วจามาลนั้นก็สวนกลับมาครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปเจอกันที่ศาลก่อนที่เขาจะรีบชิ่งเดินหนีออกไปซึ่งพระเอกก็บอกนะครับว่ายีกิตเนี่ยกำลังโกหกหน้าตายชัดๆแล้วก็ยื่นรูปที่วาลแคนตามถ่ายยีกิตกับจามาลมาให้ดูครับยีกิตก็เลยหันไปบอกกับนางเอกว่ายังไว้ใจพระเอกได้อีกเหรอที่ทำอะไรลับหลังโดยการจ้างนักสืบมาตามเขาพระเอกนั้นก็โมโหมากครับแล้วก็บอกให้ยีกิตเนี่ยยอมรับสารภาพซะไม่ต้องแถแล้วนางเอกก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยหยุดก่อนครับพระเอกนั้นก็เลยเข้าใจผิดคิดว่านางเอกกำลังปกป้องยีกิตเขาก็เลยตัดสินใจเดินออกจากร้านไปที่รถแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็หันไปบอกกับยีกิตครับว่าเธอเสียใจนะที่ยีกิตทำแบบนี้แล้วเธอก็โกรธมากด้วยซึ่งถ้าเขาทำแบบนี้ก็ควรออกไปจากชีวิตของเธอซะหรืออย่ามาให้เจอหน้ากันเลยดีกว่าและยีกิตเมื่อได้ยินนางเอกพูดมาขนาดนั้นนะครับมันก็ทำให้เขาโมโหมากจนเขาทำอะไรไม่ถูกซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เดินไปหาพระเอกที่รถครับแล้วก็เรียกพระเอกให้มาคุยกับเธอก่อนพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเขาเคยบอกนางเอกตั้งนานแล้วใช่ไหมว่ายีกิตเนี่ยไว้ใจไม่ได้แต่ทำไมนางเอกไม่เชื่อนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าฉันไว้ใจคุณพระเอกก็เลยเดินหันหลังไปครับนางเอกก็เลยบอกไปอีกนะครับว่าอย่าหันหลังให้ฉันและอย่าทิ้งฉันไปไหนอีกได้ไหมพระเอกก็เลยถามนางเอกไปต่อว่าต้องการอะไรกันแน่นางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าสัญญากับฉันได้ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ทิ้งฉันพระเอกได้ยินดังนั้นก็เลยตอบไปนะครับว่าผมไม่ได้ไปไหนคุณอยู่ที่ไหนผมก็อยู่ที่นั่นแหละยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ คุณต้องการอะไรอีก ซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยพุ่งเข้าไปจูบพระเอกทันทีครับ แล้ว อี พี ที่ สี่สิบหก ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ นางเอกได้รู้ความจริงแล้วนะครับว่ายีกิจที่คอยช่วยเหลือเธอมาตลอดหนึ่งปี แท้จริงแล้วเนี่ยเขาก็วางแผนร้ายเอาไว้ เธอก็เลยรู้สึกโกรธแล้วก็ไม่อยากจะเจอยีกิจอีก แล้วนางเอกก็ยังได้รู้อีกนะครับว่าพระเอกนี่แหละคือคนที่อยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอด เธอก็เลยรู้สึกรักพระเอกเหมือนเดิม แล้วก็อยากจะให้เขาอยู่ที่นี่ตลอดไป ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยความรักของพวกเขาทั้งคู่จะกลับมาราบรื่นกันได้หรือเปล่า ก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใคร กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ